ที่ว่าเราไปชงมาได้นะครับปลาช่อนมันตายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้รังสรรค์เป็นเมนูนะครับตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ ปลากดครับปลากด ครับเราก็พา เสร็จแล้วนะครับเสร็จหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปทอด นี่ปลากดคลองนะครับก็เรียกกดคีมินนะครับไอ้นี่ นี่คือเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีมะม่วงนะครับ แล้วก็ หอมแดงปลีๆและถึงกายนี่มะม่วงนี่มาต่อนะครับ อันนี้ก็กุ้งเอง นะครับ ซึ่งอันนี้ปลาจอนที่เรา ผ้าล้างตากแดดไว้นะครับตอด ครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ครับไม่รู้ยำปลาหรือยำอะไรนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวไปสักน้อยนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วครับไม่รู้ว่าเมนูอะไรนะครับ เซตออกมาเรียบร้อย เล่กันนะครับว่าเมนูอะไร นี่ผมก็ถอนให้มัน ทุกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่ง ผมจะ ยังไม่ให้ทุกถอนนะครับ มาครับ ลงมือแกงกันได้ครับครับนี่นะครับแต่ไม่รู้เราว่าแกงอะไรนะครับพี่น้อง อันนี้ปลากดนะเอาเตะใส่เข้าไปแล้ว ยังนึกไม่ออกที่ว่าแกงอะไรนี่ นี่เอากางเกงใส่ไปแล้วลานะครับ เคย เคยรู้จักไหมพี่น้องเคยเนี่ยเคยเคย นี่หอมท่านผู้ชมเออ เหลือหม้อมาแล้วครับผมจะเคี่ยวให้มัน แตกมันสักนิดนะครับ อันนี้บ้านผมก็เรียกคั่วเทนะครับคั่วเทปลากด ครับไอ้นี่คั่วเทปลากดนะครับ ก็ได้หลังสันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับ ถึงไงนี้นะครับไปพี่น้องถึงเวลารับปลาทาน ครับเนี่ยนะครับปลาที่เรา ไปหามาได้นะครับก็คือได้ปลากดมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ปลาจอนหนึ่งตัวนะครับ นี่ปลาจอนนะครับอยู่ยอบอยู่ข้างล่างพี่น้อง ไม่ใช่ย่ำลูกม่วงนะครับ ย่ำปลาชอนก็เรียกว่าปลาช่อนสามรสนะครับ แล้วถึงไงนี้ครับ นี่ปลากดนะครับสูตรผมนะครับที่ผมทำนี่นะครับก็คือผมไปทอด เอาปลากดนะครับไปทอดในน้ำมันร้อนๆนะมันกรอบอยู่สีกหนึ่งนะครับแล้วก็อีกสีกหนึ่ง อ่ายังไม่สุกนะครับแล้วก็ผมก็จะเอามาแกงกับเครื่องแกง ตามขั้นตอนที่ว่า ผมทำเลยนะครับ กะโอเคครับบรรยายมาก เหนื่อย เหนื่อยพี่น้องเอ้ยเหนื่อยกับอยู่ไรอะ กินแล้วครับ นี่ นึ่งกินก่อนครับ ครับก็วันนี้เราได้กินของดีแล้วนะครับ หามาเองทำเองนะครับกินเองครับพี่น้อง ยับกับอยู่ไร นอหลงอย่างมันนะครับ อะไรหรอพี่น้องเออ เดี๋ยวผมจะจิ้มไอ้นี่ได้ก่อนสักคำนะ นี่นะครับปลาจอนแดดเดียวของเราทอดไว้กรอบๆนะครับซึ่งเอามายำ รสชาติออกมาเหมือนร้านเลยนะครับ ร้อยครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ อย่าเล่อยู่อย่างเดียวนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดอะไรก็เรียก subscribe หรือกดหลาข้าง กดได้มั่งนะครับพี่น้อง ถ้าจอบก็กดแต่ว่านั้นเลยผมก็ไม่ได้บังคับถ้าไม่จอบก็ไม่ต้องกดถ้าไม่จอบกดป้านเลย ไม่ต้องเล่จ่องนี้ แต่ถ้าจอบก็ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ น้องหลุกเนี่ยง ถ้าว่าต้องการนายเปรมา ไปทำอะไรนะครับ ไปทำแบบไหนก็คอมเมนต์ ใต้ล่างได้เลยนะครับ